มาแล้วครับ ขบวนที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ โอ้ไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับสำหรับรถดีเซลรางนะครับเอาละครับขณะนี้ขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็ออกจากสถานีรถไฟดอนเมืองแล้วก็ได้วิ่งผ่านสถานีรถไฟดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้นทางจากกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางไปยังอุบลราชธานีครับ บ๊ายบายนะครับเดินทางถึงที่หมายยังปลอดภัยนะครับสำหรับขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ กำลังมุ่งหน้าเข้าสถานีรถไฟกำลังมุ่งหน้าไปสถานีรถไฟรังสิตนะครับผม สำหรับขบวนที่ยี่สิบเอ็ด ขบวนช่วงเช้าๆ